สวัสดีนักอ่านที่น่ารักทุกคนจ้ากลับมาพบกับนิยายสุดสนุกจากแอป Dreame กันอีกครั้ง และนิยายเรื่องต่อไปนี้เนี่ยเป็นนิยายรักโรแมนติกที่เนื้อเรื่องสนุก และมีปมที่น่าสนใจมากๆ แอป Dreame นี่มีนิยายที่สนุกสนุกมานำเสนอให้นักอ่านได้อ่านกันแบบจุใจจริงๆ เพราะฉะนั้นอย่ารอช้ามาฟังรีวิวกันเลยดีกว่า กับนิยาย เรื่องนี้เลยจ้า Toxic Lie ลวงรักวิศวะร้าย เรื่องนี้เป็นผลงานจากคุณนักเขียน Sunshine-day Toxic Lie ลวงรักวิศวะร้าย เป็นเรื่องราวของนักศึกษาแพทย์อย่างเดวา เธอนั้นเป็นหญิงสาวน่ารักที่เคยเล่าเรียนอยู่ในโรงเรียนหญิงล้วนมาก่อนทำให้เธอนั้นสนใจในเรื่องราวของความรักเป็นอย่างมาก และเมื่อเดวาได้เข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัย เธอก็ได้รับรู้เรื่องราวความรักของชายหนุ่มรุ่นพี่อย่างรามิน หนุ่มวิศวะที่มีรักมั่นอยู่กับอดีตคนรักที่จากไปทำให้เดวานั้นรู้สึกประทับใจและอยากที่จะเห็นหน้าชายหนุ่มที่มีรักมั่นคงคนนี้อย่างมาก และเมื่อเธอนั้นได้เห็นหน้าของรามินแล้ว มันก็เลยทำให้เธอนั้นค่อยๆตกหลุมรักเขาในทันที และเมื่อเธอได้มีโอกาสเจอกับรามินทำให้เธอนั้นตัดสินใจบอกความในใจของตนเองไปให้อีกฝ่ายได้รับรู้ ถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะไม่ได้ตอบรับเธอ แต่ทว่าเขากลับมองเห็นเงาบางอย่างของคนรักที่จากไปในตัวของเดวาทำให้ทั้งเธอและเขาเนี่ยเริ่มขยับเข้าใกล้กันมากขึ้นเรื่อยๆ แม้ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไม่ได้มีอะไรเกินไปมากกว่านั้น และเดวาเองก็รู้ว่าตัวเธอนั้นเป็นเพียงแค่ตัวแทนของคนในใจของอีกฝ่าย แต่เดวาเนี่ยก็ยอมรับความสัมพันธ์นี้ หวังเพียงแต่ว่าเธอนั้นจะเอาความดีพิชิตใจของชายหนุ่มได้ในสักวัน ความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่เนี่ยไม่มีผู้ใดได้รับรู้ อยู่ภายนอกเนี่ยหากทั้งคู่เจอกันเนี่ยก็ทำเป็นเหมือนคนที่ไม่เคยรู้จักกัน แต่ในที่สุดความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็ดูเหมือนจะมีอะไรบางอย่างที่จะทำให้คนทั้งคู่เนี่ยขยับเข้าใกล้กันมากกว่าเดิม เมื่อเดวาดันพลาดทำรองเท้าผ้าใบของตนเองนั้นไปโดนหัวของลูแปงเพื่อนสนิทในกลุ่มของรามิน และดูท่าว่าลูแปงคนนี้นั้นจะผูกใจเจ็บกับเดวาเป็นอย่างมาก และนี่มันจึงเป็นเหมือนตัวกระตุ้นทำให้รามินเริ่มต้นทำอะไรบางอย่าง บางอย่างที่มันอยู่ในแผนการของเขาตั้งแต่แรก โดยที่มีเดวานั้นเป็นหมากที่อยู่ในแผนของเขาตั้งแต่ต้น เรื่องราวความรักของคนทั้งคู่จะเป็นอย่างไรต่อไป แผนการของรามินเนี่ยมันเกี่ยวพันกับตัวของเดวาได้อย่างไร หากทุกคนอยากรู้เรื่องราวต่อจากนี้ ก็สามารถเข้ามาติดตามอ่านเรื่องนี้กันต่อได้ที่แอป Dreame และเช่นเคย เรื่องนี้เนี่ยก็ยังมีกิจกรรมให้ทุกคนได้ร่วมลุ้น iPhone 16 เพียงแค่เข้าไปอ่านนิยายเรื่อง Toxic Lie ลวงรักวิศวะร้าย และทอยลูกเต๋าเพื่อชิงตั๋วลุ้นรับ iPhone 16 แถมยังสามารถรับสิทธิ์ทอยลูกเต๋าเพิ่มได้อีก เพียงแค่ปลดล็อกตอนของเรื่องนี้ 1 ตอนต่อ 1 สิทธิ์ หรือว่าจะรับโบนัสเพิ่มเพียงแค่แชร์ลิงก์ที่โพสต์นี้ แชร์ปั๊บรับโบนัสทันที 1 โบนัส หากนักอ่านท่านไหนอยากร่วมสนุกลุ้นรับ iPhone แล้วก็ เรื่องนี้เนี่ยสามารถเข้าร่วมได้ตั้งแต่วันที่ 2 สิงหาจนถึงวันที่ 8 สิงหาคมนี้ ประกาศผลผู้โชคดีในวันที่ 9 สิงหาคม ทางไลฟ์สดที่เพจ Dreame นะจ๊ะ เรื่องนี้เนี่ยยังคงเป็นเรื่องราวความรักที่เข้มข้นเหมือนเดิม แต่การัญญาเนี่ยชอบตรงที่การเดินเรื่องของเรื่องนี้ มันค่อยๆบอกเรื่องราวความสัมพันธ์ของตัวละครหลัก เลยรู้สึกว่าการเล่าเรื่องแบบนี้เนี่ยมันมีความแปลกใหม่และสร้างความน่าสนใจได้เป็นอย่างดี คาแรคเตอร์ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยน่าสนใจและมีจุดเด่นชัดเจน ส่งให้เนื้อเรื่องเนี่ยดูมีบรรยากาศที่สดใสก็ได้ และก็ยังมีความขุ่นมัวรวมอยู่ในนั้น ปมที่ใส่มาเนี่ยน่าสนใจและมี Impact ที่ทำให้นักอ่านอยากติดตามต่อ การัญญาชอบที่คุณนักเขียนทิ้งปมเอาไว้แบบนั้นยังไม่ยอมเฉลยออกมาเร็วจนเกินไป มันก็เลยทำให้เนื้อเรื่องเนี่ยมีอะไรให้ลุ้นตามอยู่ตลอด บอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นนิยายรักวัยมหาลัยที่เนื้อเรื่องเข้มข้นมากๆ แต่มันก็ยังให้ feel สดใสอยู่บ้างไม่ได้ขุ่นมัวจนเกินไป เป็นนิยายที่การัญญาอยากให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าไปอ่านกันมากๆเลยจ้า สุดท้ายนี้หากนักอ่านท่านไหนชื่นชอบคลิปรีวิวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามการัญญาไว้ด้วยนะสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า